มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาคสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการ สิบหก คน พนักงานราชการ สิบเอ็ด คน ลูกจ้างประจำ สอง คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ หก คน ร่วมกันปฏิบัติงานภายใต้การกำกับดูแลของนายจีรศักดิ์บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง โดยแบ่งกลุ่มตามภารกิจต่างๆ ดังนี้ ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์จำนวนสองกลุ่ม คือ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง รับผิดชอบ อำเภอเมือง อำเภอกะเปอร์ และอำเภอสุขสำราญ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง รับผิดชอบ อำเภอกระบุรี และอำเภอละอุ่น นายจิรศักดิ์บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง ได้ให้ความสำคัญในการดำเนินการตามนโยบายอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยมีเป้าหมายในการแนะนำ ส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ สหกรณ์เข้มแข็ง ชั้นหนึ่งและสอง ไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบหก และกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง ชั้นหนึ่งและสอง ไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบเอ็ด ปัจจุบันจังหวัดระนอง มีสหกรณ์ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่ง ดำเนินการ ยี่สิบสอง แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี สี่ แห่ง และถอนชื่อระหว่างปี หนึ่ง แห่ง ปริมาณธุรกิจรวม สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท กลุ่มเกษตรกรทั้งหมด สิบเจ็ด แห่ง ดำเนินการ สิบหก แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี หนึ่ง แห่ง ปริมาณธุรกิจรวม สามสิบสามจุดหกสาม ล้านบาท ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ได้รับการอนุมัติแผนปฏิบัติงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปี จำนวน เจ็ด แผนงาน งบประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาทเศษ เบิกจ่าย ห้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปด กิจกรรมตามแผนงาน โครงการที่สำคัญ และผลสำเร็จตามตัวชี้วัด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ การพัฒนาความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์มีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งและสองไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบเอ็ด เป้าหมาย ยี่สิบ แห่ง ผลสำเร็จจำนวน สิบเอ็ด แห่ง กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ เป้าหมายจำนวน ห้า แห่ง ผลสำเร็จจำนวน สิบสอง แห่ง การพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่มาตรฐาน โดยการนำผลการจัดมาตรฐานปีที่ผ่านมา มาวิเคราะห์เพื่อผลักดันให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โดยสหกรณ์ที่นำมาจัดเกณฑ์มาตรฐานผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ เป้าหมาย สิบแปด แห่ง ผลสำเร็จ เก้า แห่ง กลุ่มเกษตรกรที่นำมาจัดเกณฑ์มาตรฐานผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบเอ็ด เป้าหมาย สิบสาม แห่ง ผลสำเร็จ เก้า แห่ง การดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีกำไรประจำปี เป้าหมาย ร้อยละหนึ่งร้อย สหกรณ์ที่มีสถานะดำเนินการ ยี่สิบสอง แห่ง กลุ่มเกษตรกร สิบหก แห่ง ผลสำเร็จ สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร จัดทำงบการเงินและปิดบัญชี ประจำปี ส่งผู้สอบบัญชี และได้รับการรับรองงบการเงินแล้ว จำนวน สามสิบสาม แห่ง มีผลการดำเนินงานมีกำไร ยี่สิบห้า แห่ง คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ดเก้า โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและธุรกิจชุมชน จัดศึกษาดูงานเสริมสร้างเครือข่าย เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดกาแฟของสหกรณ์ และต่อยอดไปสู่กระบวนการแปรรูป โดยระบบสหกรณ์ให้กับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกสระนอง จำกัด และสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตกระบุรีจำกัด จัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพการเลี้ยงสุกร การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ เพื่อรวบรวมและจำหน่ายสุกรคุณภาพ ให้กับสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ แปลงใหญ่สหกรณ์ได้รับการส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการร่วมกันตลอดห่วงโซ่ จำนวน สอง แปลง ผลสำเร็จ แปลงใหญ่ยางพาราสหกรณ์กองทุนสวนยางคอคอดกระจำกัด ได้รับรางวัลชนะเลิศแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์เครดิตยูเนียนทองหลาง ร่วมใจพัฒนาจำกัด ได้รับการคัดเลือกเป็นสหกรณ์ต้นแบบที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานระดับจังหวัด โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ จัดประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และทีมงานส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้ทีมโค้ชเพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติ และคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ แห่ง ผลการแนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ ณ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนี้ค้างชำระลดลงจากปีบัญชีล่าสุดที่ผู้สอบบัญชีรับรองงบการเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทคิดเป็นร้อยละ หกจุดหนึ่งห้า เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ จังหวัดระนองได้รับการอนุมัติเงินจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายให้กับสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว จำนวน สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาท ส่งคืนจำนวน หนึ่งจุดห้าศูนย์ ล้านบาทคงเหลือ สองจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด จังหวัดระนองได้รับการจัดสรรวงเงินจำนวน ห้าจุดสอง ล้านบาท และเบิกจ่ายเงินกู้ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ผ่านมาตรฐานจำนวน เจ็ด กลุ่ม เป็นเงิน สี่จุดห้าห้า ล้านบาท ขยายเวลาการชำระหนี้ หนึ่ง กลุ่มจำนวน ศูนย์จุดสองหก ล้านบาท คงเหลือวงเงินตามโครงการจำนวน ศูนย์จุดสามเก้า ล้านบาท การใช้แอปพลิเคชันทางการเงินของสหกรณ์ แนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์ใช้แอปพลิเคชันทางการเงิน เพื่อให้สมาชิกใช้ตรวจสอบข้อมูลของตนเอง ผลสำเร็จ สหกรณ์ดำเนินการใช้แอปพลิเคชันแล้ว จำนวน เจ็ด แห่ง แบ่งเป็น สหกรณ์ออมทรัพย์ หก แห่ง สหกรณ์การเกษตร หนึ่ง แห่ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง มุ่งเน้นพัฒนาให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เข้มแข็ง และเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ตามแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ